อีกทริปหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งที่ happy ไม่แพ้กันเพื่อนเรานั่นแหละ มุกดา นรินทร์รักษ์นั่นเองนะครับผมเขาไปทัวร์ไปทริปทะเลกัน
อืม ท้าลมร้อน
กับพี่หนิง ปณิตานะฮะรวมถึงมีคุณเข้ม หัสวีร์แล้วก็พี่เบน สันติราษฎร์ด้วยจริงๆเขาชวนเรานะแต่ว่าเราไม่ว่างไง
ค่ะ ชวนพี่เหรอ
ชวนเราสิเอาถ้าเขาชวนเธอด้วยเอาเธอไม่รู้หรอแต่เขาบอกว่าเราไปเที่ยวต่างประเทศกันไงไม่น่าจะมีคิวไปกับเขา
อ๋อเหรอ อ๋อ เออใช่ใช่ใช่
คุณหนิงก็สนุกสนานมากเลยนะฮะพาน้องนิลินไปด้วยนี่ไปขึ้นเรือกันไปจอยๆกันนะครับผมบอกเลยว่าพัทยาลุกเป็นไฟนะฮะ
อืม
ขึ้นเรือเอยล่องเรือเล่นเจ็ตสกีเนี่ยโอ้ยมุกดาสวยมากดูดิโอ้โหคุณคุณเข้มเขาหล่อขึ้นปะเขาไปทำอะไรมาเนี่ยอุ้ยแล้วดูเขาเล่นอะไรกับน้องสาวเขาเนี่ยคุณนิลินน่ะโอ้โหเรียกว่าสนุกสนานกินอิ่มนอนหลับสำราญมากเลยแล้วก็ทุกกิจกรรมที่เป็น
สวยเนาะ
adventure ให้ทายว่าใครคือสู้ตายสุด
ก็จะต้องเป็นใครล่ะก็ต้องมุกดา
นั่นน่ะสิเขาชอบมากเลยเนาะ
เขาเป็นสายนี้อยู่แล้วเขาเป็นสาย adventure อยู่แล้วคือขี่เจ็ตสกีเองเลยแล้วคือจะบอกว่ากับกับคุณเข้มอ่ะสองคนคือเขาผลัดกันขี่
ครับ อืม
คือไม่แบ่งใครไม่ปล่อย hand เลยก็อยากรู้ว่าเฮ้ยทริปเนี้ยพี่เบนยังอยู่หรือเปล่า
เหรอ
หายไปเลยไหมหรือยังไงแย่งคู่นี้ทันไหมอ่ะไปดูภาพกันหน่อยค่ะ
เออ
เราจะไปในสามสองหนึ่งไป
เหนื่อยอ่ะ
อะไรนะ
มันเป็นเหนื่อยๆอ่ะ
เหนื่อยเหรอ
เพราะอะไรอ่ะ
โอ้โดนัทอย่างนี้เลยอ่ะ
นี่เน่
เอาเซ
ดูมัน ดูมันเนาะ
สะบัดผมแบบเออดูสนุก
แต่ว่าร้อนๆแบบเนี้ยต้องมาลุ้นกันนะว่ามุกอ่ะจะมีชุดว่ายน้ำลงหรือเปล่า
มีแน่นอนฉันเห็นคลิปล่าสุดในแบบไอจงไอจีนะ
นิดหน่อยนิดหน่อยแต่ไม่อยากให้ลงเยอะห่วง
ห่วงเพื่อนเหรอ
ใช่ห่วงเพื่อนเนี่ยถ้าเกิดลงไม่ดีนะเดี๋ยวจะทักไปเลยว่าลงแบบนี้ไม่ได้นะมันโป๊
เดี๋ยวก่อนโทษนะไปดูใน ไอ จี พอยล่าสุดจ้ะขนาดไปเที่ยวญี่ปุ่นชีก็ยังเซ็กซี่เลย
เอาอะไรมาเซ็กซี่เปล่าปิดทุกอนู
โอ้โหเลิกลักเลิกลักเป็นที่สุดนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอติดตามผลงานของทุกคนได้ทางช่อง เจ็ด เอช ดี แล้วกัน
ใช่ค่ะ
นะฮะ